สะออนแต่ส้นกิ้งเนาะ
ก็คือบ่าวเพิ่นเห็นอ่าตู้เรียนโซลูใส่ไล่กันอยู่พี่น้องอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวเลยครอบครัวใหญ่เลย แต่ว่าผมว่ามีคนอยู่หรือบ่นะแต่ว่าเงียบๆเบิ่งก่อน โอ้
สามสิบ
สามสิบล้านกับประมาณห้าห้าหกหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่าบาทเนาะ
เนี่ย
สามสิบล้านเราเช่าดินนี่ผืนนี่นี่พี่น้อง
อืม
ผืนนี้บนนี่นี่ อันฝั่งนี้ก็แม่นอันมาอันของไทยบ้านกิ่วแก้มคือกันบ่นี่กะ
แม่นแม่น
เออ
แม่นให้เขาเจ้าอยู่นอนเฝ้าเขาจะให้เขาเมื่อวันนี้
เออเมื่อเมื่อเรือแต่สิเจ้าอยู่
อืม
อยู่น้ำให้น้ำสวนเนาะบัดนี้ เลิกจากนี่แล้วก็ไปบ่อนไม้
อืม
เพราะว่าขิงมันปลูกได้แต่เทื่อเดียวเนาะ
เทื่อเดียว
<laughs> เทื่อที่สองแล้วปลูกแล้วบ่งามเนาะ
อืม
เทื่อที่สองแล้วปลูกสิบ่งามเพราะว่าต่อให้สิดินงามดินหยังก็ย่า เออเขาเจ้าสิปลูกแต่เทื่อเดียวได้ ก็เจ้าเป็นประสบการณ์ของเขาเจ้าแล้วปลูกได้เทื่อเดียวแล้วก็ย้ายไปบ่อนใหม่บัดนี้สมมติว่าอยากมากลับมาปลูกบ่อนเก่านี่ประคาบจักปีจักสิกลับมาปลูกได้
โอ้บ่ฮู้เลยนะบ่ได้บ่ได้ปลูกบนเก่าจักเทื่อ
บ่เคยเนาะมีแต่ไปหน้าเต็กๆอ๋อ
บ่เคย อืม
เพื่อสิ ดินปรับสภาพได้ก็ เดาๆเอาน่าจะประมาณห้าหกปีพุ่นละ
โอ้สะออนแต่ส้นกิ้งเนาะ
ก็คือบ่าวเพิ่นเห็นอ่าตู้ เรียนโซลูใส่ไล่กันอยู่พี่น้องอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวเลยครอบครัวใหญ่เลย แต่ว่าผมว่ามีคนอยู่หรือบ่นะแต่ว่าเงียบๆเบิ่งก่อน โอ้
เรียนกันไปเลย
น่าจะบ่มีคนอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเป็ดไก่ก็บ่เหลือได้ปกติมันต้องมีไก่เนาะ เวลาเขาเจ้าหนีเขาเจ้าจะเอาไก่ไปนำพี่น้องได้ นี่ อ่าสังเกตจากตูบจากนี้คิดว่าเป็นน้อยๆกระตบกระแตบแบบนี้นี่เป็นรูปทรงแบบนี้นี่เนาะ บอกว่าจะเป็นหลังน้อยหลังใหญ่เป็นรูปทรงแบบนี้จะเป็นของคนมก เนาะคุณโตเนาะ
แม่น
ของคนมกแน่นี่ ที่แตกต่างกับอ่าเผ่า เมียนอยู่อ่าน้อยนึง เด้ บ่มีคนอยู่เลยทุก เงินซานบ้านซ่องเขาเจ้าโอ้เขาเจ้ามาอยู่น้ำขิงนี่อันนี้นี่เด้ หนึ่งขิงนี่บักงามๆพี่เนาะ
โอ้วันนี้น่าจะท้าแต่
อ๋อ
เขาเจ้าน่าจะท้าท้าแต่มาขุดอย่างเดียวแล้วไอ้
เฮ้
เขาเจ้าน่าจะท้าท้าแต่มือมาขุดแล้วว่าท้ามาวนนำแล้ว
ลกหญ้าเดี๋ยวบ่ได้ลกแล้วบ่
งั้นก็บ่ได้ลบแล้วสำนี้นะ
แต่ โอ้เป็นหัวดีนี่นี่เพิ่นโต
แม่น
เบิ่งมันแตกแห้งอะนะเพิ่นโต วีหนึ่งนี่มันออกหลายต้นเลยนี่ ไอ้ฮู้ล่ะที่เขาอันสาเหตุที่อันเฮ็ดให้อันขิงของเพิ่นโตนานแตกนะ มันมาจากหนึ่งก็คือปลูกลาพอเขาปลูกลาปุ๊บแล้วก่อนที่เขาจะเอาลงมาปลูกมันละมีแหนงแม่นบ่
แม่น
มันมีแหนงที่มันอัน มันสิแตกยอดนะ แล้วเขาจะเอาลงดินแล้วเขา
นอนของมันนะมันแต่ว่า
เขาก็ต้องหักออกแม่นบ่ เขาเป็นตัวปาดออกบ่หรือหักออกอันนั้น
ตอนตอนนั้นยังยังปลูกมันยังบ่ทันออกเด้
ยังบ่ออกหลายบ่
แม่นๆยังบ่ออกหลาย
ออกเป็นบางอัน
แม่นออกเป็นบางอันแต่ก็บ่หักออก
แล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งอย่างสองก็คือ เอ่อแนวคิงของอันเวิร์นโตหัน มันอันต้นน้อยโพด
แม่น
ไอ้ว่าน่ะมันหลายมันตามันบ่หลายอะนะ
แม่นแหละ
มันก็เลยเฮ็ดให้อันขิงมันนานออกนานแตกนานก้อ นอกก้อแหน่งอะนะ
แม่นอีหยังมันออกมาก็มันออกแต่อันหัวเดียวซื่อมันออกแต่ยอดเดียวซื่อๆ
แบบว่า แล้วก็แล้วก็แนวพันธุ์มันนั่น มันมีแผลหลายเกินไปนะแผลที่เขาปาดนะนะปาดมาเฮ็ดแนวพันธุ์นั่นนะ
แม่น
ปีหน้านี้บ่เชื่อเดี๋ยวลองเบิ่งรถลองเบิ่งจักแปลงสองแปลง เอาเอาแบบเอาใหญ่ๆได้นะเอาแนวพันธุ์แบบใหญ่ๆได้นะจาก ประมาณครึ่งนี้เนาะใส่ประมาณประมาณนี้เลยนี่นะไอ้ว่าดีแท้
ดี
ลองเบิ่งรถปีหน้าบ่เชื่อไอ้น่ะ
อันเฮ็ดหัวใหญ่ๆแล้วก็ปลูกถี่ๆน่ะดีแท้
อืม เพราะว่าอย่างเพราะว่า นาฟาร์มเราว่าบรรนายฟังเราว่าของเราที่เราปลูกปีกายนี้เราก็เฮ็ดแบบนั้นแหละเฮ็ดแบบของบนตัวปลูกน้อยๆนั่นแหละ แล้วมันละนานใหญ่มันนานออกนานก้อนหัวก้อหากก้อแหน่งนะแล้วปีนี้เราก็เลยเอาเอาเอาแนวพันธุ์มันหันให้มันต้อนใหญ่แน่นะเพิ่นโต เราบ่เฮ็ดให้มันเฮ็ดอันให้มันน้อยคือแต่เก่าน่ะเราของเรามันก็เลยงามเห็นบ่
งามของเรา
มันก็เลยออกมาหลายหน่อละแดงเพราะมันออกมาหลายหน่อละแดงมันก็
อีกอย่างก็ปลูกที่นำเด้
โตคิงมันก็สิได้อันมีใบมาหลายขึ้นแล้วมันก็สิได้สังเคราะห์แสงแล้วก็ได้อันกินฝุ่นกินปุ๋ยหลายขึ้นเพราะว่ามันลำต้นมันหลายต้นเด้มันหลายหัวหลายยอดเด้มันก็เลยเฮ็ดให้กิ่งมันเป็นหัวใหญ่หวีใหญ่ สาเหตุของเวินโตน่าจะมาจากอันแนวพันธุ์มันน้อยโพดเนาะ
แม่น
ปะหัวน้อยแล้วก็บวกกับแนวพันธุ์หัวอ่อนเด้ นี่คือของกับเจ้านี่เนาะฟักงามๆนี่เนาะ
งามขนาดเลย น่าจะได้ที่หนึ่งเลยที่อาจ <laughs>
ที่หนึ่งเลยแหละนี่อยู่นี่นี่ มึงไปแถวนั้นน่ะงามหมดเลยเนาะเวินโตเนาะ
แม่น เขตนี้มีแต่ขิงงามขนาดเลย
โอ้ จักเจ้านี่ หนึ่ง
นับนับเบิ่งตุ๊บเบิ่งว่ะ
สอง สามสี่ ห้าหกเจ้าเขาได้อยู่นี่นะ เดี๋ยวเจ้าก็อยู่กันเลย สบายดี
อืม
อยู่เฝ้าให้เฝ้าเก่ง
อืม
อันนั้นละเมื่อเมื่อเนาะอันนั้นเนาะ
อืมเมื่อมัด เมื่อมื้อนี้
เออ ที่เจ้ามาแต่คิวแคมแต่
อืม
โอ้ย เฮ้ยมาลิ้นน้ำอยู่ ครอบครัวนี่กับเมื่อ
อืม
เออเรือแต่เจ้าอยู่เฝ้า
อืม
เปลี่ยนกัน
อืม
กิ่งงามเนาะอ่อนซ้อนเนาะกิ่งเย่างามว่ะ
อืม ธรรมดา
โอ้บ่ธรรมดาละอันนี้
ได้ที่หนึ่งแล้ว
<laughs> ที่หนึ่งแล้วอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ของอันของคนอื่นของคนอื่นปลูกบ่งามป่านนี้ โอ้มาลิ้นเด้อมาลิ้นมาหัวนำเด้อ
อืม
มาลิ้นมาเที่ยวนำ
ตรงไหม
นี่เราอยู่เฝ้าขิงพี่น้อง เราอยู่เฝ้าขิงเราปลูกขิงจักเจ้านี่พวกเราอยู่เมื่อนี่
อืม อะไร
จักจักเจ้านี่เจ้าของ
ไล่เจ้าโอ
หลายเตะ
อืม
เศร้าดินร่วมกันเป็นไอ้น้องกันเนาะเป็นพี่น้องกันแล้วเศร้าดินร่วมกันแล้วแหละ
อืม อืม
แล้วเราแบ่งกันปลูก
อืม
อืม โอ้ปีปีนี้นี่ถือว่าดีด้วยนี่ปีกายนี่ยังบ่เห็นงามป่านนี้
แบ่งกัน อืม
ปีนี้งามมากเลยนี่ของที่เจ้านี่มันเป็นน้ำดินแน่เนาะ
อืม
ดินงาม
งามก็งามธรรมดามีบางบ่อนก็บ่งามปานใด
แต่
อืม
บ่อนงามบ่อนขี้ลายเนาะ
อืม
ของเจ้าบ่อนได้ของเจ้าอ่ะ
ผมเคยอยู่อยู่ยานถึงพุ่น
โอ้อยู่ย่านเทิงเทิงโพวัด
อืม
ขอขออนุญาตถามได้บ่หมดดินที่เจ้าเศร้าเมื่อนี้นี่จักล้านนี่
สามสิบล้านบ่
โอ้
สามสิบ
สามสิบล้านกับประมาณห้าห้าหกหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่าบาทเนาะ
แม่น
สามสิบล้านเราเศร้าดินนี่ผืนนี่นี่พี่เนาะ
อืม
ผืนนี้บนนี่เนี่ย อันฝั่งนี้ก็แม่นอันมาอันของไทยบ้านกิ้วแคบคือกันบ่นี่กะ
แม่นแม่น
เออ
แม่นให้เขาเจ้าอยู่นอนเฝ้าเขาอยู่ให้เขาเมื่อวันนี้ที่
เออเมื่อเมื่อเราเรือแต่สิเจ้าอยู่
อืม
อยู่น้ำให้น้ำสวนเนาะบัดนี้ เลิกจากนี่แล้วก็ไปบ่อนไม้
อืม
เพราะว่าขิงมันปลูกได้แต่เทื่อเดียวเนาะ
เทื่อเดียวอืมอืม
<laughs> เทื่อที่สองแล้วปลูกแล้วบ่งามเนาะ
อืม
เทื่อที่สองแล้วปลูกสิบ่งามเพราะว่าต่อให้สิดินงามดินหยังก็ย่า เออเขาเจ้าสิปลูกแต่เทื่อเดียวได้ ก็เจ้าเป็นประสบการณ์ของเขาเจ้าแล้วปลูกได้เทื่อเดียวแล้วก็ย้ายไปบ่อนใหม่บัดนี้สมมติว่าอยากมากลับมาปลูกบ่อนเก่านี่ประภาพจักปีจังสิกลับมาปลูกได้
โอ้บ่ฮู้เลยนะบ่ได้บ่ได้ปลูกบนเก่าจักเทื่อ
บ่เคยเนาะมีแต่ไปหน้าเป๊กๆอ๋อ
บ่เคย อืม
เพื่อสิ ดินปรับสภาพได้ก็ เดาๆเอาน่าจะประมาณห้าหกปีพุ่นละ แต่ว่าเขาเจ้าบ่เคยกลับมาปลูกดินบ่อนเก่าเพราะว่าบ่กล้าเสี่ยง
บ่กล้าเสี่ยงจักเทื่อมันมีเชื้อรานะ
<laughs> แม่นๆเพราะว่าการที่เราเฮ็ดน้ำขิงนี่มันใช้ทุนหลายมันใช้งบหลายเนาะ
อืม
ต้องได้ซื้อแนวขิงซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออย่างแด้
อืม
แล้วก็เหือแห้งแด้ กว่าสิได้ให้ขิงมาบ่แม่นง่ายก็เจ้าก็เลย บ่ไว้ใจในพื้นที่ดินที่มันอันเป็นดินเก่าดินแก่ก็คือ ดินที่เคยปลูกนั่นแหละพี่น้อง บ่ว่าเจ้าสิปลูกอ่ามักสลีมักเดยมักแตงหรือว่าปลูกมักมันต้นกระยานั้นเขาทำมาปลูกขิงใส่แล้วก็ปลูกขิงใส่ได้แต่ถ้าปลูกขิงใส่แล้วล่ะก็เจ้าสิบ่กลับมาปลูกขิงอีก
อืมบ่กล้าว่าอีก
เออ มันสิเฮ็ดให้ขิงนั้นบ่งามยันมันเป็นโรคเป็นหยังเนาะ
อืม
เป็นเชื้อรา ปลูกจักต้นเจ้าปีนี้ ของเจ้า
โอ้ บ่ฮอดต้นหรอก
บ่โตปีปีนี้มาทำอ่านปีนี้นี่
มามาทำอิฐ
มาทำนี้เพราะว่าคนบ่เคยเห็นค่อยสิเคยเห็นแต่อันพ่อเฒ่าอันหนึ่งฮะ อันครอบครัวเขาเจ้าน่ะ
อืม อืมอยู่หั่น
อืมๆแล้วเจ้านี่มาใหม่เนาะ
มาใหม่
อืมแล้วมันมีมีกลุ่มหนึงแล้วไปอันภูแรงพุทธ
อืมกลุ่มหนึ่ง
ค่อยได้ยินเขาเจ้าว่าน่ะ
อืม
กลุ่มหนึ่งเราไปภูแรงแล้วกลุ่มหนึ่งเรามาทางพี่
ไปพุ่น
เออเพราะว่าดินอันของอันค่อยๆก็ให้กับเจ้าเศร้ากับหลายคนอยู่ สองสามปีหลังอะนะ เออคักอยู่ บ่อนงามๆนี่เนาะของกับเจ้านี่เนาะงามเนาะแถวนี้เนาะ
อืม
ถือว่าที่หนึ่งแล้วอยู่นี่ฮะ
มันก็ส่ำนี้แหละ
ตั้งแต่ไปเห็นแต่ละบ่อนมาบ่สู้ของกับเจ้าของกับเจ้างามกว่าหมู่เลย พอมันงามมันมันเป็นน้ำมัน แนวขิงดีแน่แล้วก็ปลูกไวแน่ฝนปีนี้มาฝนมาดีเนาะ
อืม อืมอืม
ปีนี้ฝนมาไวปีนี้
แนวคิงแนวคิงแด่แล้วก็
อืม
ปลูกหัวปีแด่
เออแนวขิงแด้ปลูกหัวปีแล้วก็บังเอิญฝนมาไว
อืม พ่นมาไว้
ฝนมาตั้งแต่เดือนสี่เดือนห้าปกตินี่เดือนห้ายังบ่มีฝน
อืมต้องใส่ต้องได้ใส่ปุ๋ยใส่อันขี้ไก่ลายแด่ขี้ไก่
ปีนี้ล่ะ เออ
ขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่นี่นะ
แม่นแหละให้เขาเห็นเขาเจ้าอัน บอกอยู่ใส่ขี้ไก่ใส่ขี้หมูเนาะ
อืม
ดีใส่ขี้ ใส่ขี้ไก่ปรับหน้าดิน
ขี้ไก่นี่ก็ไปซื้อมา ไปซื้อถุงเป่านึงก็สามสิบแปดพันหมด
อ๋อซื้อน้ำเขานี่ขี้ไก่กองอยู่นี่นี่บ่
เออ
เออใส่บ่หมด
ใส่บ่หมด มันชื่อว่า ซื้อมาเจ้าละสองร้อยเป่า
เฮ็ดได้บัดนี้ใส่บ่หมดแล้วเสียไปใส่บัดนี้
เอาไว้นี่ปีหน้านะไปใช้ปีหน้าไปวันใหม่กับไปวันใหม่
เออ ไปพอปีหน้าไปบ่อนใหม่ละ หาเราเป่ามันเปื่อยเมื่อน่ะ
เพื่อยากมันปีหน้ากับไปตักเอาตักใหม่
ตักเอาได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเนาะ
อืม
<laughs> เออ ค่อยก็อยู่อันบ้านผาซางนี่แหละมาล่อเล่นมาเบิ่งให้ค่อยก็มาเบิ่งดินเบิ่งดอนเขาเจ้าสีเจ้าดินให้
อืม
ก็เลยมาเบิ่งแต่ว่าเจ้าของดินเพิ่นน่ะไปหน้าทางพุ่นแล้วมื้อเช้าเจ้าสิมาอีก
อืม
เขาเจ้าสีเจ้าดินให้อยู่ห้วยขี้ตมเออ ฝั่งบงฮะ
เออ
บ่ได้ ยาบงยาเบื่อหยังดอกกินได้เออค่อยก็อยู่นี่ เอาให้กิน ขนมเนี่ย ฮะ
อ่ะ
กินได้
หมดกับใจละลาย
โดยบ่เป็นหยัง เออค่อยเห็นอยู่เห็นเขาเจ้าหลายๆคนมาอยู่ร่วมกันนี่อันนี้นี่กินกับเจ้านี่ได้ยินเขาเจ้าว่าเขาเจ้าอันอ้อมอันตะนางไว้แบบนี้แหละบ่ให้เข้าเนาะ
บ่ให้เขาอันนี้คนนอกเขาไม่อยากให้เหยียบแล้วบ่ให้เขาเหยียบ
เออ เออบ่บ่อยากให้เหยียบแต่ว่าผ่านมาแนวนี้หันได้
ผ่านได้อืม
ผ่านย่างมาไว้มามาซ่องเบิ่งได้แต่ว่าอย่าเข้าไป
ได้ อืมเขาเหยียบบ่ให้เขาเหยียบ
อืมบ่เข้าไปเนาะ <laughs> อยู่นอกกระแนมเห็น
ต้องเหยียบก็ได้อยู่ต้องได้ล้างมือล้างตีนแน่แล้วล้างมือล้างตีนต้องเปลี่ยนเกิบแล้ว
เขา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิเป็นเออเขาเจ้ายะ ยานเสื้อโลกเนาะ
ยามจะรู้
อืม
โอ้มันเป็นต้นหนึ่งเลยมันมันติด
มันมันสิลามหมดให้เลย
ลามไปเลย
เพราะว่าขิงมันมันลงทุนหลายแล้วเขาก็บ่อยากบ่อยากให้ไผมาวุ่นวายนำเนาะ
อืมเขาไปเยียบของผู้อื่นก็บ่เป็นตาไปเยียบ
เออ อืมเขาแสดงว่าสิไปสิไปของคนอื่นสิเจ้าก็ได้ล้างมือคือกัน
เออล้างมือล้างตีน
แสดงว่าเวลาสิเจ้าจะให้คนมาอันจ้างคนมาอันลกหญ้าซ้อยนี่ก็ต้องได้ให้เขาล้างมือล้างตีน
เออล้างกันนะ
แต่
<laughs>
โอ้ล้างน้ำยาฆ่าเชื้อ
อืม
เออบัดนี้สมมุติเจ้าสิไปลกซ้อยอันพี่น้องเจ้านี่เจ้าก็ได้ล้างอีก
เยี่ยม คือกันอืม
คือกันเนาะเขามาของเขาก็เฮ็ดเขาไปของเขาเขาก็เฮ็ดเขาก็เฮ็ด
อืม เฮ็ดอืมเฮ็ดคือกัน
เออ
คือก็บ่ให้จ้างคนนอกโลเลเข้ามา
อืม
ผู้ใดจ้างกับผู้ใดรับผิดชอบนะ
อืม อืมอืม
เออจ้างคนนอกมีแต่จ้างคนเฮาคนเฮาจ้างคนเฮามอๆเท่านี้
อืมได้ยินอยู่คนเขาเออบ่เข้าไปดอกแนมเบิ่งก็ได้เข้าไปเหยียบเดียวหัวกิ่งก็เจ้าสิฮักจักสิเข้าไปเฮ็ดหยังมันหกปานนั้นมันนั่นงามขิงมันงาม
<laughs> ไปมอตั้งแต่ไปมอบ่เป็นหยัง
แต่ถ้าถ้า ถ้าเกิดถ้าว่าไกลสิโลกนี่เข้ารถอันนั้นเนาะ
เขาโลดได้ได้ได้เออ
เออเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นโรคแล้วแต่พวกมันกำลังใหญ่กำลังเกิดกำลังเป็นหัวก็นอกก็แนงนี่บ่อยากให้เข้าไปใกล้แต่ถ้ามันเป็นใกล้สิฮอดยามโรคนี่เข้าไปรถเพราะว่ามันมันสิขายเลยเด้
อืม อืมอันนี้แค่
กันพี่น้องชนเผ่าม้งได้มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดครอบครัวพี่น้องเจ็ดแปดครอบครัวเขาเจ้ามาเช่าดินอยู่นี่เขาเจ้ารวมรวมรวมเงินกันแล้วก็เจ้าก็มาเช่าเช่าดินแล้วก็เจ้าก็จัดสรรปันส่วนกันแบ่งกันปลูกแบ่งกันเฮ็ดโอ้มันมันดินมันงามมันเป็นดินดำเนาะบนตัวเนาะ
แม่นๆ
ดินแถวนี้งามได้มันเป็นดินดำอะนะถ้าเป็น
ไก่ไก่ห้วยไปฝั่งนั้นน่ะเป็นดินแดงเลยเนาะ
อืมไก่ห้วยไปฟาดมันเป็นสีแดงนะดินนะแถวนั้นมันเป็นแดงด้วยนะบัดฟากนี่มามันเป็นสีดำนะนี่
แดงทั้งที่จะงามแต่ฮะ
อืมคล้ายๆคือมันแยกกันนี่แหละเนาะแผ่นดินนี่เนาะ
แม่น <laughs> มันคันแดงห้วยอันเดียวนะ
เออฟากห้วยไปมันเป็นสีแดงฟากดินฟากนี่มามันเป็นดินสีดำแต่ว่าสีแดงก็งามเหมือนกันนะพูดนะ <coughs> นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นเฮือนของเจ้ามึงขิงนี่งามงามบ่อนมันบ่งามกับมีคือกันนี่เนาะ
แม่น
มันห้างบ่มันโตหรือว่าไง
น่าจะปูมันมันบอกดี
มันบอกดีเนาะคันออกดีก็น่าสีงามเดี๋ยวเนาะ
แม่น แม่นเอาดีก็งามคือกันเด้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้บ่เพิ่นกับบ่มีหยังหลายบ่เพิ่นก็พามาเที่ยวชมอ่าบรรยากาศให้สวนแล้วก็ถนนหนทางตามที่เห็นแหละพี่น้องเอ้ยโคตร Amazing เลยบอกว่าโคตรๆเลยโคตรๆ Amazing เลยรถบ่เพิ่นล้มไปสามเทื่อบ่เพิ่นคงต้องได้กลับเมื่อเช็คอาการรถใหม่แล้วก็บ่เพิ่นก็สิเปลี่ยนเสื้อรถบ่เพิ่นใหม่ควบเสื้อบ่เพิ่นใหม่เพราะว่ามันแตกหลายละมันแตกหลายหลายละมันแตกก้อนที่ว่าบ่เพิ่นสิใส่อีกบ่เพิ่นก็เลย รู้สึกว่าถึงคราวต้องได้เปลี่ยนแล้วล่ะพี่น้องไอ้รถบ่เพิ่นเพราะว่าบ่เพิ่นก็ต้องได้เอามันไปลุยคือกันเนาะ <laughs> จักหน่อยก็สิได้ไปอ่าใส่สถาน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศให้ส่วนของพี่น้องชนเผ่าม้งมาจากกิ่วแคมระยะทางกับประมาณสาม สามสิบกิโลพี่น้องเขาเจ้าเดินทางมานี่นี่ไปกลับนี่หกสิบเขาเจ้าก็มานอนอยู่นี่มาตั้งหลักปักฐานอยู่นี่เขาเจ้าก็สิมาอยู่ก็สิพัดกันไปพัดกันมาพัดกันเมื่อพัดกันกลับพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันต้องมีคนอยู่เฝ้าสวนขิงเพราะว่าเขาเจ้าบ่อยากให้คนมาลำมาลอยบ่อยากให้คนที่พอแดดนี่เข้าไปในอ่าให้ขิงของเขาเจ้ามันเป็นความเชื่อของเขาเจ้าแหละเขาเจ้าลงทุนหลายเขาเจ้าก็แน่นอนเขาเจ้าบ่อยากให้ไปเข้าไปใกล้เขาก็บ่ได้เข้าไปพี่น้องสิบ่เข้าไปดอกเพราะว่าจักสิเข้าไปเฮ็ดหยังจักสิเข้าไปเอาไปสักเนาะเฮาแน่เบิ่งแนวนี้ก็ยังเห็นแล้วก็ฮู้แล้วว่ามันงามเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กับแบบนั้นแหละพี่น้องเขาเจ้าละอ่าระวาดระแวงเขาเจ้าระวังก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าลงทุนหลายกว่าสิได้มาแต่ละอย่างมันเหื่อแห้งบ่แม่นน้อยบ่แม่นง่ายพี่น้องต้องได้มาเซ้าดินต้องมาอ่าปลุกตู้ปลุกเถียงจ้างคนไถจ้างคนอ่าถางแล้วก็มาลงปลุกขุดปลูกอีกซื้อแนวขิงก็บ่แม่นถูกๆพี่น้องเอ้ยลงทุนหลายพี่น้องซื้อฝุ่นซื้อปุ๋ยซื้ออ่ายาซื้อหยังมาฆ่ามาป้องกันอ่าขิงเนี่ยเนาะเพราะว่าขิงมันต้องได้ใช้เด้มันจำเป็นต้องได้ใช้กระเจ้าก็ต้องได้ใช้แต่ว่าหญ้านี่กระเจ้าสิบ่ใช้ยาฆ่าหญ้าเจ้าสิใช้วิธีการลกเอากระเจ้าสิใช้แต่ปุ๋ยกับใช้แต่อันพวกอันยาฆ่าเชื้อเท่านั้นโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายอย่างห้างมื้อนี้บ่เพิ่นก็สิขอตัวอำลาพาจากแล้วพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้บ่เพิ่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี